ท่านเทวดาเสด็จมาแล้วมาเมตตาแล้ว มาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์เทวดาน้อยใหญ่ทีมงานจงเจริญ เชิญท่านเสวยน้ำชา สาธุ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อธนิสานินพงศ์ค่ะ
เชิญเสวยน้ำชาก่อน เป็นสิริมงคล ท่านเทวดา เรียบร้อยณการนี้ ญาติโยมต้องการความช่วยเหลือมีนามว่าดังๆ
ธนิสานินพงศ์ค่ะ
ทนิสา ทนิสามีปัญหาชีวิตคืออะไร
ติดขัดเรื่องการเงินบ้างค่ะ
ติดขัดมากมายการงานการเงิน
งานยังไม่ติดขัดคือมีงานมีเงินเข้าแต่
งานไม่ติดขัด
ใช่
เงินเท่านั้นที่ติดขัด
คือพอมีเงินเข้ามาก็จะออกคือจะเก็บเงินไม่อยู่ค่ะหลวงพ่อ
เข้ามาแล้วออกไป
ใช่ก็คือจะมีช่องทางหาเงินแต่เก็บไม่อยู่ไม่เคยมี
รั่วไหลไปตลอด มี สิ่งใดที่ทำมาก่อนหน้านี้บ้าง
สักยันต์ค่ะ
สักยันต์เลยเหรอ
สักชูชกค่ะ
สัตว์ชูชกแล้วมีเรื่องอย่างอื่นอีกไหมกุมารกุเมิน
ไม่มี ไม่เคยเลี้ยงกุมารค่ะ
เคยซื้อกุมารมาปะ
กุมารไม่เคยค่ะ
ไม่เคย ทำพิธีอย่างอื่นมีไหม
ไม่มีค่ะนางกวักเกี่ยวกันไหมคะหลวงพ่อนางกวัก
นางกวักเขาเอาซื้อมาบูชา
ใช่ค่ะแต่เป็นของพระอะค่ะแต่
ไม่เป็นไรซื้อมาบูชาที่บ้านใช่ไหมเช่ามาบูชา
ใช่ใช่ค่ะ
เรื่องเด็กมีไหม
ไม่มีค่ะหลวงพ่อ
คุยกับเพื่อนบอกเพื่อนแนะนำเพื่อนให้ยืมเงินไปเป็นเพื่อนไม่มี
ไม่เคยค่ะ ไม่มีค่ะหลวงพ่อ
คดีเด็กไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
ท่านเทวดาเงินติดขัดไม่ทราบว่าเกี่ยวกับ ชูชกที่ไปสักยันต์หรือเปล่า
ท่านเอ๋ยตอนนี้หนา ที่เห็นต่อตรงหน้า ไอ้ชูชกและคาและท่านเอ๋ย
ไอ้ชูชก อ้าว เขานึกว่าชูชกจะ หาทรัพย์มาให้ไม่ใช่หรือ
ชูชกหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
มันมีเมตตาเลยใครบ้างหนะแม้แต่เด็กตัวเล็กๆนั่นแหละครับมันยังกล้าเอาไปเป็นทาสเลย
ชูชกไม่มีจิตใจเมตตาใครเลย ถึงจะมา
ขี้งกขี้เหนียวขี้ตืด ขี้อืดขี้หวงขี้แหนมีทุกขี้ในตัวมันนั่นแหละท่าน มนุษย์นั้นเชื่อยังไงว่าชูชกมันดีแน่ ศีลธรรมก็ไม่มีท่านเอ๋ยสวดมันเลยภาวนาไม่มีเลยนะแม้แต่ให้ทานคนอื่นยังไม่มีเลยแหละครับและมนุษย์นั่นหนาคิดว่าดีเช่นไร
ก็อุตส่าห์บูชาแล้วด้วยการเอามาสักใส่ตัวเลยชู
ยิ่งชอบเลยสิท่านยิ่งขอกันทุกวันคืนเลยสินะเห็นหน้าใครขอทุกวี่ทุกวันนั่นแหละครับขอแล้วนะกูไม่แบ่งให้ใครเอ่ย
ขอคนที่เคารพศรัทธาตัวเองขอสาวกตัวเองขอคนที่ไปอาศัย ที่เราไปอาศัยเขาอีกหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมันขอหมดเลยนั่นแหละนะหน้าไหนเดินผ่านไม่ให้ลอดสายตาขอหมดเลยนะแม้แต่ท่านก็ขอเอ๋ย
เธอไปสักยันต์นั้นก็ขอเธอหมดเลยเด้เธอได้เท่าไหร่มันก็เอาไปหมดเลย นึกว่าจะเอามาอยู่บ้านอยู่กับตัวแล้วจะช่วยกัน ไม่มีเลยใช่ไหม
ขอบอกเลยท่านเอ๋ยยืนยันได้เลยนั่นแหละนะไม่ควรไม่ควรนั่นแหละครับใครนั่นนะหามาไว้ไม่ควรแล
ชูชกมีแต่ยากจนไปไหนมีแต่คนรังเกียจราศีไม่มีสิริมงคลไม่เกิด
เฮ้ย ถอดเสื้อมันหน่อยสิ ไม่รู้ว่าข้าเป็นใครใส่มาทำไม
คือชูชกเนี่ยแค่ได้ยินชื่อเขาก็รังเกียจกันแล้ว แล้วเธอไปเอามาใส่ตัว
ไม่
ราศีเธอก็ตกไปด้วย
ตอนนั้นไม่รู้ค่ะหลวงพ่อ
เพราะไม่รู้
ค่ะ
จะขอแยกย้ายกับชูชกเลยเบื่อแล้วนึกว่าจะได้ดีทำดี ปรากฏว่า ตรงกันข้ามหมดเลยจะทำอย่างไรบ้างท่านเทวดา
มันง่ายชะที่ไหนดันสักไว้ในตัวสิท่านนะมันจะยอมไหมล่ะครับก็มึงเองนะเอามันมาไว้ในตัวเองนั่นแหละ
ก็ไม่รู้ไงนึกว่ามันจะช่วยทำมาหากิน
ใช่ค่ะ
อย่าโง่เองนี่นะ ไม่ปรึกษาชาวบ้านชาวช่องเอ้ยไม่พิจารณาดูนั่นแหละเอาของแท้มายังไม่ว่าหนอเอาผีที่ช่วยงกขี้งอนั่นแหละพอมาอยู่ในตัวหนอไม่มีราศีแล
รุ่นพี่พาไปแต่ครั้งแรกหนูก็ยังไม่สักนะคะ
มึงยังโทษคนอื่นอีกนั่นแขนมึงเองนั่นใช่ไหมหนา
รุ่นพี่พาไปใช่ไหม
ลูกพี่
พาไป
มึงยังโทษคนอื่นอีกนั่นแหละครับตัวมึงเองหนาปัญญาด้อยเองนั่นแหละ
เอา ไม่รู้จะทำอย่างไรเจ้านายลูกพี่ก็เหมือนกับ ถูกหลอกถูกลวงหวานล้อมและก็ชี้นำว่าจะเกิดสิ่งที่ดีสิ่งที่งามสิ่งที่เป็นประโยชน์ความเป็นจริงก็คือตรงกันข้ามบัดนี้ตื่นแล้วรู้แล้วจะแก้ไขอย่างไรบ้าง
ไอ้ชูชกเอ๋ย อย่าเล่ห์เหลี่ยมกับกูเลยหนา เขามาให้จัดการมึงแล้วสิครา คนแยกตัวหนาออกไปแล ท่านเอ๋ยควรทำเช่นนี้หนา บวชให้มัน30 วันนั่นแหละครา ให้มันหนาออกจากกายจากร่างแล ให้มันได้ไหมเล่าท่าน
ได้ค่ะ
ถ้าไม่ได้ไม่ขาดกันเช่นนี้หนา
ได้ค่ะ
เพราะดันเอามาสักไว้ในตัวครามันมีสิทธิ์ 100% เลยหนาแหละท่านแล
30 วันยอมไม่ยอม
ยอมค่ะ
ยอมเลยแยกย้าย
หลังจากนี้30 วันนะท่านเอ๋ย หากนางนี้ออกจากเลยศีลแปดหนาควรมีศีลห้าตลอดนั่นแหละครับก่อนนอนหนาควรสวดมนต์ภาวนาไปตลอดแล
ไหว้พระสวดมนต์บ้างหรือเปล่า
ไหว้ค่ะหลวงพ่อ
ไหว้พระสวดมนต์บวชศีล8บวช30 วันออกจากศีล8ต้องอยู่ศีล5ตลอดทั้งชีวิตไหว้พระสวดมนต์อ้าว ปิดประตูไม่ให้ชูชกเข้ามาอีกเลย
ใช่แล้วท่านเอ๋ยต่อไปนี้นางต้องทำเช่นนี้หนาชุดขาวหนึ่งชุดนั่นแหละครับสังฆทานหนึ่งชุดหนาแหละท่านแลพร้อมหนังสือสวดมนต์ท่านเอ๋ยแค่นี้เลยนั่นแหละหนาปล่อยสัตว์สัก20
ได้
ตัวนั่นแหละครับแค่นี้หนาได้ไหมเล่าเอ๋ย
ได้ค่ะ
จัดข้าวให้มันกินด้วยท่าน มันอยากกินไก่ย่างตัวเบลอ
ได้ค่ะ
ตัวเบลอ
ได้เลยค่ะ
ไอ้ชู
ตัวเบลอ
ชก
ตัวเบลอ
ไอ้
พอแล้วไอ้ชูชก เอาแค่ไก่ตัวเดียวนั่นแหละนะให้มันด้วยกับน้ำหนึ่งถ้วยนั่นพอครับแค่นี้นะพอได้แล้วท่านเอ๋ย
น้ำ1 ขวดเริ่มเมื่อไหร่
ตัวเบลอ
7 กุมภาค่ะหลวงพ่อ
ไก่ตัวเบลอ
อ๋อ พูดถึงกินมันงกเลยใช่ไหม
ตัวเบลอ ตัวเบลอ ไก่ตัวเบลอ
ได้
โอเค แน่นอนได้ไก่ย่างตามนี้ เธอเริ่มเมื่อไหร่
7 กุมภาค่ะหลวงพ่อ
กุมภาวันที่เท่าไหร่
7ค่ะ
7 กุมภาชูโชคเตรียมมารับงาน
มันรู้การแล้วท่านเอ๋ยเอาไก่มาแลกเลยด้วยนั่นแหละนะนั่นแหละบุญให้มันนั่นแหละครับตัดขาดกันหนาไม่มีเยื่อใย
ได้ค่ะ
ไอ้ของพวกนี้เนี่ย เอามาก่อนก็ได้
ได้ค่ะหลวงพ่อ เอามาถวายให้หลวงพ่อก่อน
ก็มาทำพิธีให้มันไปเลย
ค่ะหลวงพ่อ
บอกว่าของจ่ายหมดแล้วเหลือแต่มาบวชอย่างเดียว
ได้ค่ะหลวงพ่อ
จะได้ไม่ต้องให้มันมานั่งทวง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ทวงยิกทวงยับเดี๋ยวเอาทรัพย์เราไปอีก
ได้ค่ะหลวงพ่อ
เรียบร้อยตกลงตามนี้ไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมไอ้ชูชก
ไม่เปลี่ยนค่ะหลวงพ่อ
ได้ของ
ไม่เปลี่ยนแปลงท่านเอ๋ยท่านทำตามที่ตกลงเลยนั่นแหละนะนอกจากนางนี้จะเปลี่ยนแปลงเองล่ะคราวนี้หนาตัวใครตัวมันแล
ไม่เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนแปลงก็ไม่ต้องมีเงินในกระเป๋าเลยแค่นี้ก็จะหมดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะหลวงพ่อ
รู้จักไอ้ชูชกน้อยไป
ลวงทุกชนิดเลยใช่ไหม
หลวงถึงไส้ตับไตพุงเลยแหละท่าน
อืม
อย่าให้มันมีช่องโหว่เลยนะ พอจะช่วยได้แล้วแหละครับถ้าปล่อยให้มันมีช่องหนาระวังให้ด
เริ่มกว่า
ี
ลวงไม่ให้เหลือเลยเหรอ
บอกว่าไม่เป็นไรบอก
ใช่แล้วท่านเอ๋ยท่านก็รู้มันฤทธิ์เดชแค่ไหนหนามันขอได้ทุกอย่างนั่นแหละครับแก้วตาดวงใจคนอื่นหนามันยังเอาได้ที
อ๋อไอชูชกอ้าว เรียบร้อยตามสัญญารีบเอามาให้เขาไปแล้วกันตามนี้
ค่ะหลวงพ่อ อ่า
สาธุรายต่อไป